สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาทำคลิปสั้นนะเกี่ยวกับหอคอยสู่สวรรค์ระดับ Hell หอคอยนรกนั่นเอง หลายๆ คนไม่ได้มาไต่หอ Hell ใช่ไหมครับ ถึงแม้หอคอยเนี่ยมันจะอัปเดตมาได้ประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้ว ถึงแม้บางคนจะเป็นบ้านระดับ End Game นะครับที่มีทรัพยากรครบมี rune พร้อม แต่ว่าก็เลือกที่จะไม่ไต่หอ Hell อยู่ดี เพราะว่ามองว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่เสียเวลาเกินความจำเป็นใช่ไหมรางวัลที่มันให้ในแต่ละเดือนเนี่ยก็ไม่ใช่อะไรดีเดอะไรสักขนาดนั้นนะก็ scroll แสงมืดใบหนึ่ง scroll รวมธาตุใบหนึ่งเดวิมอนตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย หลายๆคนก็เลือกที่จะหลีกเลี่ยงมันไปเลย ผมก็เลยจะมาแนะนำพวกคุณในส่วนนี้ครับ ใช่แล้วคลิปวิดีโอนี้ทำมาเพื่อคนที่เป็นบ้าน End Game เท่านั้นนะ คือผมจะมาแนะนำเทคนิคในการไต่หอที่เราสามารถจบแต่ละชั้นได้ไวๆครับ แต่ว่าคนที่จะทำตามคลิปวิดีโอนี้ได้เนี่ย น่าจะต้องเป็นคนที่เป็น End Game เท่านั้นนะ แบบว่าฟาร์มอะไรจนครบหมดทุกอย่างแล้วมีตัวละครครบมี rune สุดในทุกทางอะไรทำนองนั้นนะ ดังนั้นนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าคนที่ยังจบอะไรได้ไม่ครบเนี่ยอาจจะคลิปวิดีโอนี้อาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่เหมาะสมสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าก็ดูเอาสนุกได้นะ อย่างเกม Summoners War มันเป็นเกมที่ออกแบบมาให้คนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเกมได้เล่นเกมได้สนุกกับเกมใช่ไหมฮะ อย่างถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ยปกติเราต้องจดจ่อกับเกมนั้นวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงนะจดจ่อด้วยสมาธิที่เข้มข้นนะแต่ Summoners War มันออกแบบให้เราสามารถฟาร์มมันเล่นมันได้ทั้งวันโดยที่เราไม่ต้องเสียสมาธิในการจดจ่อกับมันอะไรขนาดนั้นน่ะ มันก็เลยเหมาะสำหรับคนที่ ไม่ค่อยมีเวลาแต่ว่าอยากหาอะไรเปิดฟาร์มเปิดเล่นระหว่างทำงานหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆอย่างเงี้ยผมว่าผู้เล่นส่วนมากก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะปกติเราจะเล่นแบบ Summoners War โดยที่มันไม่มีผลมันโดยที่มันไม่ได้ดูดเวลาเราอะไรมากอะนะ แต่ว่ากับหอคอย Hell เนี่ยหอคอยนรกเนี่ยมันมันแตกต่างกันเลย เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นคอนเทนต์ที่ เราต้องกดมือเล่นตลอดเวลา แล้วก็ต้องใช้การจดจ่อกับมัน เอ่อรอบละ สองถึงสาม ชั่วโมงอะไรทำนองนั้นน่ะ ผมก็เลยเข้าใจนะครับที่หลาย ๆ คนก็เลือกที่จะไม่เล่นไม่เล่นคอนเทนต์นี้ ดังนั้นนะคลิปวิดีโอนี้ผมก็เลยจะทำมาเพื่อแนะนำนะครับ แนะนำสำหรับคนที่ไม่เคยไต่หอ Hell เลย แต่ว่าอยากจะจบหอ Hell ไวๆนั่นแหละผมจะมาแนะนำในส่วนนี้ แต่ก็อย่างที่บอกเมื่อก่อนอันนี้นะครับ ก็คือ เทคนิคนี้เนี่ยนะมีแต่บ้านโตเท่านั้นนะที่ทำได้ มาเรามาเริ่มต้นกันเลย อย่างหอ Hell เนี่ยมันมีสิบด่านใช่ไหมครับดูจะน้อยนะ แต่ว่าบางทีมันก็ บางทีก็อาจจะต้องไต่ไปชั่วโมงนะครับ ถ้ายังไม่เคยมีพื้นฐานอะไรมาก่อน มาครับงั้นก็มาฟังเทคนิคของคนที่ห้าชั่วโมงถึงจบสามสิบดาวอย่างผมกันนะฮะ อาจจะไม่ใช่เทคนิคที่พิเศษอะไรอ่ะก็คือเราจะมีทีมเริ่มต้นที่เราจะสามารถใช้กับเกือบทุกด่านได้เลยนะฮะ จะเป็นรูปแบบนี้ อาจจะมีเป็นชิซุกะมีชา มีแอมเบอร์ มีนอร่า แล้วก็มีโฮมมืดๆนะ เจ้าห้าตัวนี้แหละคือสำคัญเลย อ่าแล้วก็เพราะว่ามันมีห้าดาวที่ต้องเปิดหาตั้งสามตัวเนี่ย หลายๆคนก็น่าจะมีไม่ครบแล้วใช่ไหมเออเพราะงั้นแต่ว่าคุณเป็นบ้านโตครับ คุณกำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่คุณเป็นบ้านโต เพราะงั้นผมเชื่อว่าคุณต้องมีแน่นอน อ่าเราจะใช้ห้าตัวนี้นะฮะ ถ้าใครยังไม่มีก็ปั้นนะฮะ ถ้ามีเดวิมอนเหลือก็อัพ skill เต็มได้ก็ดีครับ คือถ้าคุณมาเล่นหอ Hell ด้วยตนเองเนี่ยแล้วก็ไม่รู้พื้นฐานอะไรมาก่อนเนี่ยนี่ผมพูดซ้ำหรือเปล่าเนี่ยเอาเอาเอาเป็นว่าอย่างนั้นแหละคือถ้าคุณไม่รู้อะไรมาก่อนเนี่ยบางทีเวลาไต่เนี่ยคุณอาจจะต้องเสียเวลากับด่านด่านหนึ่งเป็นชั่วโมงชั่วโมงไงแต่ว่าด้วยทีมเนี่ยถ้าคุณจัดตามผมแล้วก็ฟังตามที่ผมพูดเรื่องการจัด rune จัดเรียง speed อะไรเนี่ย ด่านหนึ่งอะใช้เวลาห้านาทีก็จบแล้ว มาเดี๋ยวดูกันนะ มันอาจจะใช้กับไม่ได้ในทุกด่านนะแต่ก็เป็นเทคนิคที่ดี rune ของทั้งห้าตัวเนี่ยก็เป็นดังนี้นะฮะ อ่า เราจะมีการเรียง speed ดังนี้เราจะให้ ชาญกับนอร่าเนี่ย speed เท่ากันนะฮะให้มันออกพร้อมกันแล้วก็ตามด้วย ตัวอะไรวะชิซุกะกับแอมเบอร์ผมทำ speed เท่ากันเหรอวะนี่เรื่องบังเอิญหรือผมจงใจวะเนี่ย จำไม่ได้เหมือนกันครับ <laughs> อ่ะแอมเบอร์กับชิซุกะให้ตัวไหนออกก่อนก็ได้นะฮะ แต่ว่าชาญกับนอร่าเนี่ยต้องทำ speed ให้เท่ากันนะแล้วก็โฮมุนมืดเนี่ยออกเป็นตัวท้ายได้ก็ดีครับแล้วก็ speed ขั้นต่ำของโฮมุนมืดก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบบวกนะ rune rune เนี่ยผมขอให้แบบเน้นเป็น อี เอ็กซ์ นะฮะอย่างตัวที่จะเน้นเป็น อี เอ็กซ์ ก็เป็นชิซุกะนอร่าแอมเบอร์นะอย่างผมเนี่ย rune อี เอ็กซ์ มีไม่พอนะฮะ rune อี เอ็กซ์ ที่มันใส่ได้เร็วๆมีไม่พอนะก็เลยแอมเบอร์เนี่ยก็เลยต้องใส่เป็น swift นะของผมแต่ว่าถ้าคุณทำแอมเบอร์เป็น เอ่อ อี เอ็กซ์ ไหวก็ทำนะครับคุณเป็นบ้านโตอยู่แล้วคุณมี rune พออยู่แล้วนะเพราะงั้น อี เอ็กซ์ ให้แอมเบอร์ก็ดีนะฮะส่วนชาเนี่ยชานะถ้ามัน อี เอ็กซ์ มันจะมีปัญหาเพราะว่ามันยั่วยุไปใช่ไหมแล้วมันก็เอากลางอมตะให้ตัวเองแล้วมันก็ อี เอ็กซ์ จนอมตะหลุดอย่างเงี้ยมันก็จะเสี่ยงโดน monster ฝั่งตรงข้ามโจมตียับยับนะเพราะงั้นการใส่ อี เอ็กซ์ ให้ชาเนี่ยก็เลยไม่จำเป็นเลย เพราะงั้นอย่าอย่าใส่ อี เอ็กซ์ ให้ชานะครับมันไม่ดีแล้วก็โฮมอนมืดนะฮะ อี เอ็กซ์ ครับ อี เอ็กซ์ ก็ดี อี เอ็กซ์ ใส่ อี เอ็กซ์ นะ แล้วก็แน่นอนนะว่าตัวที่มันจำเป็นต้องใช้ค่าแม่นยำเนี่ยแม่นยำ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ทำให้เกินนะฮะนี่ผมก็ทำแปดสิบเกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ตัวเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ส่วนการเรียง speed อ่ะคุณอาจจะสงสัยว่าเอ้ยมันจำเป็นต้องทำ speed เร็วขนาดนี้เลยเหรอวะใช่ครับมันต้องทำเร็วประมาณนี้มันจะมีด่านที่บอสบางตัว speed บวกประมาณ บวกหลังเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบอะซึ่งแม่งเร็วชิบหายดังนั้นการทำชาญบวกหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยก็คือสามารถนำหน้าบอสได้ทุกตัวแหละครับ เพราะงั้นพยายามดันมาให้ถึงหนึ่งร้อยหกสิบนะฮะแล้วชาเนี่ย ใช่ rune ที่ดีของชาญมากที่สุดก็คือเป็น swift นะครับเป็น swift แม่นยำไม่ดิ swift โต้กลับก็ได้ swift โต้กลับหรือว่า swift Nemesis ก็ได้นะฮะเพราะว่ามันต้องเน้นค่าเร็วๆนะก็เลยต้องทำอย่างนั้นแต่ว่าอันนี้ผมใช้ rune เหลือๆนะก็เลยเป็นค่ากันไปเป็นโฟกัสเป็นต้านทาน เป็น energy อะไรทำนองนั้น แต่ว่าถ้าเป็นตัวเลือกก็เป็นแนะนำก็เป็น swift นะฮะ ทำอึดๆเข้าไว้นะชาญแล้วก็ artifact ก็เป็นกันความเสียหาย critical อะไรทำนองนั้น เพราะว่าไอ้ตำแหน่งนี้ต้องรับ damage บ่อยเดี๋ยวต้องพูดเรื่องทำไม speed ชาญกับ speed นอร่าถึงเท่ากัน อ่าเดี๋ยวมาพูดเรื่อง skill ของเอ่อโฮมอนมืดก่อนนะโฮมอนมืดผม skill ก็เป็นดังนี้เลยนะฮะ โอเค ก็เป็นฮอร์โมนมืดของผู้คนส่วนใหญ่แหละก็จัดแบบนี้กัน ส่วนทำไมเราถึงต้องทำ speed ชาญกับนอร่าให้เท่ากันนะ เพราะว่า ไอ้สองตัวเนี้ย ชาญกับนอร่าเนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่ มันต้อง มันต้องสลับกันนะฮะจะว่าไงดีอะ คือมันจะมีบางด่านที่ชาญมันต้องออกก่อนแล้วก็ตามด้วยนอร่า กับด่านที่บางทีนอร่าต้องออกก่อนแล้วก็ตามด้วยชานะ มันก็เลยต้องเกิดการสลับ rune กันบ่อย ซึ่งแบบนั้นมันจะค่อนข้างยุ่งยากนะ เพราะงั้นเราเลยต้องทำให้ speed มันเท่ากันเพื่อให้มัน เอ่อ ว่าไงดีอะ เพื่อให้พวกเธอเนี่ยสามารถสลับกัน speed กันได้ตามการเรียงใน ในช่องอะ มันใช้คำยังไงดีวะ อ่า ผมพูดไม่ค่อยเก่งเลยอ่ะ อย่างถ้าผมวางอย่างเงี้ย ถ้าผมวางชาญอยู่ข้างหน้าใช่ไหม ตำแหน่งหน้าก็คือตำแหน่งที่อยู่ด้านบนนะฮะ อ่ะ ถ้าผมวางตำแหน่งอย่างเงี้ย ด้วยความที่ชาญ speed เท่ากับนอร่าเนี่ย speed ติดติดกันเนี่ย เวลาชาญวางอย่างเงี้ย ชาญจะได้ออกก่อนนะ อ่ะ แต่ แต่ทีนี้ ขออภัยนะถ้าผมพูดอะไรกำกวม <laughs> ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนตำแหน่งให้นอร่ามันอยู่นำชาเนี่ย ด้วยความที่มัน speed เท่ากันเนี่ย นอร่าจะออกก่อน อ่า ซึ่งถ้าเราจัดอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราสบายในหลายๆเรื่องครับ อย่างผมจะยกตัวอย่างก็คือ อ่า ผมจะยกตัวอย่างด่านไหนดี อ่า ด่านแปดนะฮะ ในหอ Hell ชั้นแปดในรอบเดือนนี้ที่เราจะเจอลิงไฟเนี่ย กฎของด่านมันจะเป็นการเพิ่มเกจโจมตีขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อได้รับความเสียหายนะ แล้วก็จะมีการใช้เอฟเฟกต์ rune สิ้นท่าด้วย ที่มันจะเป็นกฎที่ติดตั้งให้กับ monster ทุกตัวนะ อ่า ถ้าผมวางอย่างนี้ คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าผมวางอย่างนี้ นอร่าที่ออกก่อนตัวแรกเนี่ยก็จะโจมตีใช่ไหม อ่า แล้วพอโจมตีเนี่ยอีกฝั่งที่มันมี มันมีเนเมซิสอยู่บนหัวเนี่ย มันก็จะเร่งเกจของตัวเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สวนกลับเราใช่ไหม อ่า มันก็จะเป็นประมาณนั้น แบบนี้ก็แปลว่านอร่าเนี่ย มันออกก่อนมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้ว ดังนั้นน่ะ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย เราเลยต้องให้ชาญออกก่อน ด้วยความที่ชาเนี่ย เวลาออกก่อนมันจะยั่วยุใช่ไหม อ่า มันก็กางอมตะให้ตัวเอง ทีเนี้ยหลังจากที่เพื่อนโจมตีสกิดฝั่งตรงข้ามจนเกตมันเร่งกันทั้งหมดเนี่ย เอ่อ monster ส่วนใหญ่ฝั่งนั้นก็จะไปโจมตีชาญแทน อ่า คุณ get ปะ คุณ get ปะ บางทีมันก็ต้องสลับตำแหน่ง speed กันนะ อ่า แล้วดูอย่างด่าน มันจะมีอีกด่านหนึ่งก็คือด่านที่มันจะมี buff อยู่บนหัว เอ่อ ด่านอะไรวะ เดี๋ยวผมหาก่อน อ่า ด่านห้า ด่านห้า อย่างด่านห้าเนี่ยมันเป็นด่านที่แบบว่าจะมี rune wheel ติดอยู่บนหัว monster ทุกตัวนะเวลาเริ่มต้นเห็นปะอ่าไอ้พวกนี้ก็จะมี rune wheel ติดอยู่บนหัว ถ้าชาญออกก่อนเนี้ยมันก็จะทำอะไรไม่ได้ไงยั่วยุหาอะไรไม่ติดเลย เออ ก็เหงาเลย นอร่าก็ออกตาม ซึ่งมันเป็นการเรียง speed ที่ น่าอดสูมากครับ ดังนั้นน่ะ ถ้าเราเจอแบบเนี้ย เจอกฎที่เป็นอย่างเงี้ย เราเอานอร่าให้มันอยู่นำเงี้ย แล้วเราก็เข้าไปในด่าน เราจะสามารถทำให้ นอร่ามันออกก่อนเนี่ย เราลบ buff ฝั่งตรงข้ามได้ปลึบ เห็นปะมันก็ลบได้เยอะอยู่ อ่าชาญก็เลยจะสามารถโจมตีเพื่อยั่วยุฝั่งตรงข้ามได้ต่อ ก็จะเป็นทำนองนั้น ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้ทีมแบบนี้มันดียังไง เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นด่านง่ายๆอย่างด่านสามแล้วกันนะฮะ ไอ้ทีมแบบนี้มันดียังไงใช่ไหมนั่นก็คือมันเป็นทีมที่เราจะถือว่ามันเป็นทีมหน่วยสำรวจครับที่มันจะเป็นการสำรวจกันว่าฝั่งตรงข้ามมีอะไรแล้วมันก็สามารถกวาด wave ได้ไวด้วย อย่างเวลาผมจะออกเนี่ยลำดับการออก turn จะเป็นอย่างนี้ นอร่าออกก่อนใช่ไหมรอบนี้ แป๊บนึงนะ มันเล่นเกตเหรอวะเดี๋ยวกัน อ่าใช่มันมี passive เล่นเกตนะเอาเอาชานออกก่อนนะฮะแบบนี้ อ่าชานก็โยยุนะ อ่าลำดับเป็นอย่างนี้ ชานเอามาตาบนหัวนอร่าตาม เริ่ม ชิซุกะ skill สามเลยครับเพื่อซ้ำอมตะและ buff ปีกอ่าใช่ เจ้าชิซุกะเนี่ยมันจะมี skill สามที่มันจะ copy buff ทั้งหมดตลอดระยะเวลาในสนามเพื่อเอามากระจายให้พวกใช่ไหม ดังนั้นน่ะเราควรใส่วิวให้ชิซุกะเซตหนึ่งนะครับมันจะได้แบบกระจายวิวให้พวกได้ อย่างอันนี้มัน combo กับเจ้าชาใช่ไหมจนกระจายอมตะให้พรรคพวกทั้งทีมเลย นี่กระจายอมตะให้พรรคพวกทั้งทีมแล้วมันก็จะกระจายวิวด้วยจากวิวที่มันใส่บนหัวตัวเอง อ่าพอพอมันใส่อย่างนั้นมันก็ ด้วยความที่มันมีวิวอยู่มันก็สามารถกระจายวิวของมันให้พรรคพวกได้ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมากชิซุกะเนี่ยก็คือถ้าเป็นไปได้ก็ทำเป็น อี เอ็กซ์ view นะฮะ ทีนี้ชิซุกะโจมตีแล้วก็ โจมตีต่อทีนี้แอมเบอร์ก็สาดไปเลยแอมเบอร์มันจะ ทำ damage ตาม เอช พี ศัตรูนะฮะทำตามเป็นเปอร์เซ็นต์เลยยิ่งศัตรูมี debuff บนหัวเท่าไหร่แอมเบอร์ก็ยิ่งโจมตีหนักเท่านั้น มันใช้ได้ดีกับ monster ในหอที่มัน เอ่อที่มัน มีเลือดเยอะอะ มันก็เลยจะถือว่าเป็นตัวที่กวาดอะไรได้ไวนะแอมเบอร์และถ้าเราเอามาเรียง speed ดีๆเพื่อให้มัน โฮมุนรี skill ให้แอมเบอร์ต่อเนี่ยแอมเบอร์ก็จะสามารถใช้ skill สองต่อได้อีกรอบหนึ่งนะถ้าแอมเบอร์ skill เต็มนะ เวลาเราเล่นเนี่ยเราก็เลยจะกวาด wave ได้ไวมาก wave หนึ่งใช้เวลาแค่ประมาณนาทีสองนาทีก็จบแล้วอ่าเห็นไหม โยโย่ เหยียบกล้องก่อน ซ้ำซ้ำ debuff ฝั่งตรงนั้นโอเค ชิซุกะก็เป็นการเพิ่ม debuff ได้ด้วยนะ แอมเบอร์ตามปลึบปลึบปลึบ โฮมุนรี skill อ่าชิซุกะก็ re skill ให้โฮมูนอีกรอบหนึ่ง re skill นิดหน่อยเพื่อให้มันวน turn ได้รัวขึ้น อ่าแอมเบอร์ก็สาด skill สองไป เห็นปะแป๊บเดียวจบ ผมเชื่อเลยว่าถ้าใคร อ่าเคยไต่หอ Hell มาก่อนเนี่ยจะเคยลองไต่มาก่อนจะรู้ว่า มอนแต่ละตัวแม่งเลือดอึดมาก กว่าจะตีจบแต่ละตัวเนี่ยเสียเวลานานเลย อ่าก็ยั่วยูไป ทีนี้ผมอยากให้คุณสังเกตอะไรบางอย่าง อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดู อ่ายั่วยุไปใช่ไหมเอามาตายให้ตัวเอง debuff ฝั่งตรงข้าม อี เอ็กซ์ ขึ้นมาดีจัง ทีนี้ก็ มัวมันก็สวนมาตาม passive มันนะ ชิซุกะก็ buff หมู่ แอมเบอร์ก็สาดนี่คุณเห็นอะไรไหม คุณคุณเห็นสิ่งที่เมื่อกี้ไหมเกิดอะไรขึ้น อ่ะคือ speed ทั้งทีมเราเนี่ยมันเร็วมากนะเราใส่มาเป็น speed เอ่อร้อยหกสิบบวกร้อยหกสิบด้านหลังตั้งสามตัวใช่ป่าวะตั้งสองตัวใช่ตั้งสองตัวแล้วก็อีกอีกสามตัวที่เหลือก็เป็นบวกร้อยสี่สิบกว่าๆแต่เมื่อกี้ ชาญออกก่อนใช่ไหมเดี๋ยวกัน ชาญออกไปแล้วแอมเบอร์ออกไปแล้วเอ้ยชาญออกไปแล้วนอร่าออกไปแล้วแอมเบอร์ออกไปแล้วชิซุกะออกไปแล้วจากนั้นนะไอ้บอสมันก็ออก skill ต่อไป เออมันมันออก skill ต่อแล้วแล้วก็จากนั้นก็โฮมูนก็ออกตามก็แปลว่าไอ้บอสตัวเนี้ย speed บวกหลังมันอะมากกว่าโฮมูนนิดหน่อยแต่ว่าไม่ถึงแอมเบอร์แอมเบอร์มี speed บวกหลังเออ speed รวมร้อยห้าเอ็ดนะฮะส่วนโฮมูนก็ ร้อยสี่สิบเอ็ด เมื่อรวมกับ เอ่อ lead speed จากเสามันก็ประมาณนึงก็แปลว่าอย่างไงก็แล้วแต่ไอ้บอสตัวเนี้ยแม่ง เจ้าผู้กันมืดตัวเนี้ยมันจะมี speed ที่เยอะมากๆนะครับเพราะงั้น ทำ lead ทำ speed ประมาณนี้ตามที่ผมบอกอ่ะก็คือชัวร์แล้วเว้ยถ้าทำ speed ไม่ถึงเนี่ยบอสมันก็ออกก่อนมันก็จะหนักสำหรับเราอ่ะ ส่วนโฮมูนมืดเนี่ยไม่ต้องออกไม่ต้องออกก่อนมันก็ได้แค่ให้แบบชาร์จออกก่อนก็พอชาร์จมันจะยั่วยุได้ คุณคิดว่าเร็วปะ เนี่ยอันนี้ก็คือผมว่าเร็วนะ wave ละ นาทีสองนาที และด้วยความที่แอมเบอร์เนี่ยเอ้ยไม่ดิแล้วด้วยความที่เราไม่ได้เอาตัวตีบอสมาเนี่ยแต่ว่านอร่ามันสามารถทำ damage บอสได้ด้วยนะฮะ มันก็เลยจะชิวๆสำหรับเราหน่อย ถ้าเราเอาตัวแจกพิษตัวอื่นที่มันไม่ใช่นอร่ามาเนี่ยมันก็จะ มันก็จะนานหน่อยเวลาจัดการบอส เรียบร้อย อันเนี้ยปกติอะผมก็จะใช้ทีมนี้แหละในการไต่หอ ซึ่งมันจะจบอะไรได้ไวๆมากนะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุดนะครับ จะว่าไงดี อย่างที่ผมบอกในตอนแรกอะว่ามันเป็นทีมที่ถือว่าเป็นหน่วยสำรวจ มันเป็นทีมที่สามารถกวาด wave ได้ไว แต่ก็ใช่ว่ามันจะจัดการกับทุกด่านได้อย่างสบายๆ เพราะว่าบางทีอะมันก็จะไปเจอตอเหมือนกัน แบบว่า wave หนึ่ง wave สองเนี่ยมันอาจจะผ่านสบาย แต่พอไปถึง wave สามเนี่ยมันจะไปติดห้องบอสที่มันจะมีการ combo skill แปลกๆในห้องบอสอะ ซึ่งแบบนั้นอะมันก็ไม่ถือว่าเป็นอะไร เพราะว่า มัน ด้วยความที่มันเป็นทีมสำรวจเนี่ยมันก็คือจะเป็นทีมที่แบบจะไปดูก่อนไงว่าแต่ละ wave แต่ละด่านมันมีอะไรบ้าง ถ้าจู่ๆไอ้ทีมเนี้ยมันสามารถจบห้องบอสได้เลยมันก็ดีหรอก แต่ว่าถึงแม้มันจะไม่ผ่านเนี่ยมันก็ยังเป็นกำไรสำหรับเรา ก็คือมันสามารถทำให้เรารู้ได้ไงว่า เออในแต่ละ wave แต่ละด่านของชั้นนั้นๆเนี่ยมันมี monster มันมีกลยุทธ์อะไรบ้าง ซึ่งด้วยความที่ถ้าเราไปเห็นอะไรต่างๆมาได้ไวเนี่ย ถึงแม้เราจะแพ้แต่พอเราเล่นรอบต่อไปอ่ะเราก็จะสามารถจบได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็เลยจะถือว่าเป็นทีม ผมเลยจะถือว่าเป็นทีมแนะนำนะครับสำหรับบ้านโตที่อยากเริ่มไต่หอ ถ้าคุณทำทีมนี้มาเรียง speed อะไรทำ rune ให้ครบอะ มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าทำให้ไต่การไต่หอของคุณสะดวกมากเลย สรุปสั้นๆก็คือ ถ้ามันเป็นทีมกว่าที่เร็วมาก ถ้าแบบผ่านบอสก็ดี แต่ว่าถ้าไม่ผ่านบอสมันก็ดีอยู่เหมือนกันยังเป็นกำไรอยู่ เพราะว่าเราได้จะได้รู้กลยุทธ์ไงว่าแต่ละ wave แต่ละด่านมันมี monster อะไรบ้าง พอเรากดเล่นรอบใหม่มันจะได้แบบทำให้เราผ่านได้ชัวร์ขึ้น ซึ่งถึงแม้จะต้องกดสองรอบแต่ว่ามันก็ไม่ถือว่าเสียเวลาอะไรมากนะฮะ ก็ยังดีกว่า <laughs> ไปกด ก็ยังดีกว่าใช้ตัวตีเป้าหมายเดียวเจาะไปเรื่อยๆอ่ะโอ้อันนั้นแบบ นานเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างด่านหนึ่งแล้วกันนะอ่ะอย่างด่านลิงไฟนะฮะ เดี๋ยวผมแสดงให้ดู จะได้เห็นภาพไปพร้อมกัน อ่ะพอมาอย่างเงี้ยคุณก็จะเห็นใช่ไหมว่านอร่าเนี่ยมันเป็นตัวที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่สามารถหยุดยั้งลิงไฟได้ด้วยความที่กฎของด่านเนี่ยมันจะเป็นแบบ เอ่อโจมตีมาแล้วเราโจมตีมาแล้วมันก็จะเล่นเกจจากผลของเนเมซิสมันเหมือนกับลิงไฟที่มันใส่เนเมซิสแล้วก็ เอ่อ rune สิ้นห้าเอาไว้อะ ก็คือโจมตีมาแฝงการติด stun แล้วก็เวลาโจมเวลามันโดนโจมตีมันก็จะเพิ่มเลือดให้มันก็จะเพิ่มเกจโจมตีให้ตัวเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยความที่มันเป็นอย่างนั้นนะนอร่าก็คือจะเป็น damage ที่ไม่เหมาะแล้วแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันทีมนี้ทำให้เรารู้อะไรได้ไวว่าเออแต่ละ wave แต่ละระดับมันมียังไงบอสมันมีข้อดีของมันยังไงเพราะงั้นนะถ้าเรารู้อย่างเงี้ยเราก็วิเคราะห์การเล่นรอบที่สองได้ละ ซึ่งจากที่ผมวิเคราะห์เราจะใช้เป็นแกรอน้ำนะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวที่แนะนำนะ rune ของทั้งห้าตัวเมื่อเรียงกันก็เป็นดังนี้นะฮะแกรอน้ำเนี่ยถือว่าเป็นตัวตบบอสในหอ Hell นะฮะเพราะว่า skill สามของแกรอเนี่ย เอ่อทำแม่นยำ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับแกรอเพราะว่ามันเป็นตัวที่มันต้องใช้ค่าแม่นยำด้วยแล้วก็ ค่าแม่นยำ skill สามอ่ะถ้าแบบแม่นยำมันไม่พอก็เสริม artifact skill สามให้แม่นยำถึง แปดสิบห้า นะฮะ แล้วก็ทำ damage หน่อยๆถ้า crit rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ก็ดีครับ แล้วก็ speed ขั้นต่ำประมาณร้อยหนึ่งครับอันนี้ผมทำได้สูงสุดเท่านี้ครับที่จริงอยากใส่เป็น rune อี เอ็กซ์ ด้วยแต่บ้านผมไม่ไหวแต่คุณเป็นบ้านโตคุณที่ดูคลิปนี้อยู่มาถึงตอนนี้เป็นบ้านโตคุณต้องทำได้แน่นอนครับแกรอแล้วก็ถ้าให้ดีก็คือเอาให้แกรอมันออกก่อนโฮมุนมืดด้วย คือผมคือผมทำไม่ได้หรอกแบบว่า rune อี เอ็กซ์ ที่มัน damage มีอะไรครบแล้วก็ออกก่อนโฮมอนมืดแต่ว่าคุณทำได้แน่นอนผมเชื่อใจอย่างนั้นครับถ้าทำได้ก็ทำนะครับ มันจะคุ้มกว่าคือแกรอน้ำเนี่ย skill สามมันอะเวลามันโจมตีอะ มันจะ reset เกจโจมตีของฝ่ายตรงข้ามแล้วมันก็จะทำให้ stun และหากฝ่ายตรงข้ามมันไม่ติด stun เนี่ย แกรอน้ำไอ้ skill สามเนี่ยมันก็จะ อ่า มันจะลดเวลา cooldown ของ skill นี้ลง สอง turn มันก็หมายความว่า เวลามันโจมตีบอสเนี่ยแล้วบอสมันไม่มีทางติด stun อยู่แล้ว skill เนี้ยมันก็จะลดเวลา cooldown ลงทันที ซึ่งทำให้มันสามารถรัว skill นี้ได้บ่อยซึ่งมันเป็น skill โจมตีบอสนะฮะจำ skill โจมตีเดี่ยว มันก็เลยสามารถเอามาคุมลิงไฟได้นะมันเป็นตัวชนะทางธาตุด้วยป่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมว้าไป wave สามเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวรอน้ำนะครับ skill สามคุมเกตบอส วางกล้องไว้ตรงนี้ดีกว่านะ ปกติมันผ่านได้ ปกติมันผ่านได้ เมื่อกี้ผมแค่เหม่อไปหน่อย แต่โฮมูลมืดมันตาย <laughs> คือจริงๆโฮมูลมืดตายมันคืนชีพได้ แล้วชิซุกะมันสามารถเอาภูมิคุ้มกันวิญญาณไปใส่โฮมูลมืดได้เว้ย เออ แล้วมันก็จะตายอีกรอบแล้วก็คืนชีพได้ใหม่ ปกติมันทำงานได้ แต่เมื่อกี้ผมเหม่อไปหน่อย แต่ก็นั่นแหละ คือ ทีมเนี้ยที่นำนำเสนอในคลิปเนี่ยก็คือ มันเป็นทีมที่แบบว่าทีมสำรวจที่มันกวาดได้มันจริงๆ มัน มันสุดยอดมาก แล้วมันก็ สามารถทำให้เราจบอะไรได้ไวด้วยผมแนะนำเลยครับ ถึงแม้เมื่อกี้ผมจะ <laughs> โชว์ให้ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็เถอะ อ่ะทีนี้ส่วนใหญ่มันก็เป็นอย่างนี้แหละ มันก็เปลี่ยนอะไรไปเรื่อยนะฮะ จริงๆมันยังมีอีกตัวหนึ่งมาแทนได้ด้วยนะ อย่างเจ้าจีน่า เออแบบว่าอย่างเจ้านอร่าเนี่ยมัน มันมันมันเป็นธาตุไฟใช่ไหมบางทีมันก็ลบ buff ธาตุน้ำไม่ติด เพราะงั้นน่ะจีน่าที่เป็นธาตุมืดเนี่ยมันก็เลยจะลบ buff ได้ติดมากกว่า ซึ่ง speed ของเจ้าจีน่าเนี่ยก็เหมือนกับนอร่าเลยครับทำให้มันเท่ากันแล้วก็สามารถสลับตำแหน่งกับชาญได้ เออแล้วบางด่านที่มันต้องใช้การยั่วยุเอ้ยใช้การ stun ใช้การหลับด้วย skill สามอะไรเงี้ย เอ่อที่นอร่าทำไม่ได้จีน่ามันก็พอทำได้มันก็ได้อยู่ แล้วมันก็มีปีกแดงด้วย บางทีมันก็เลยผมก็เอามาใช้แทนนอร่าเหมือนกัน แต่เดิมผมก็ใช้จีน่านี่แหละแล้วก็ค่อยเปลี่ยนมาเป็นนอร่าในภายหลัง แล้วก็นอกจากแกรอที่มันมาแทนในตำแหน่ง damage แล้วมันก็จะมีเจ้ากิฟฟอนไฟด้วยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้แล้ว ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าแกรอมันมันราศีดีกว่านะ <laughs> แต่ใช้เป็นสเปกตาก็ได้ครับ เพราะว่าบางทีมอนในแต่ละเว็บบางทีมันก็โจมตีแรงสเปกตาที่เอามาเป็นตัวหักดาบ อ่ามันก็เลยจะบางก็เลยได้ใช้อยู่บ้าง จริงๆก็ได้ใช้พอๆกับแกรอแหละมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะนะ อันนั้นแหละครับก็คือวิธีเคลียร์ด่านประมาณส่วนใหญ่แล้วก็มันจะมีด่านพิเศษบางอย่างที่มันจะมี อ่ายกตัวอย่างก็ด่านสอง อ่ะไอ้ด่านเนี้ย มันจะมีด่านที่เป็นเงื่อนไขพิเศษดูซึ่งเรียนรู้ได้ไงอย่างอันเนี้ยมันจะเป็นกฎก็คือจะเพิ่ม buff ปีกให้ monster ทุกตัวในสนามแล้วก็มีเอฟเฟกต์ใบนะ คือถ้าเจออย่างเงี้ย ถ้าเจออย่างเงี้ยแนะนำว่าใช้เป็นเวโลมอสนะฮะเวโลมอสก็คือเอามาแทนตำแหน่งหนึ่งเนี่ยแหละเวโลมอส อ่าเวโลมอสก็ลบใบฝั่งเรานะ แล้วก็ตัวที่เหลือก็ลบ buff ฝั่งตรงข้าม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าเวโลมอสถ้ามันเร็วพอมันก็จะแทรก turn กลับมานะบูมเมอร์ที่มันดูด buff เราเลยก็ ไม่เป็นไรก็ซีซีมันแล้วทีนี้ก็กวาดสบายแล้ว อันนี้ก็คือต้องทำชาร์จอึดๆไว้หน่อยนะพอให้รับ damage บูมมืดได้ แล้วทีนี้ก็ ซีซีให้ดี อ่ะก็ใช้การยั่วยุของจีน่า ก็ราวๆนั่นครับ อ่าส่วนเวโลมอสก็คือเอา แบบนี้นะอ่าก็เป็นออกตัวแรกสุดนะครับก็เลยต้องทำ speed เยอะหน่อย <laughs> ต้องทำ speed ให้เยอะกว่าชานะไม่ใช่อะไรหรอก ก็เลยออกมาได้เป็นประมาณนี้ ทีนี้มันจะมีอีกกลยุทธ์หนึ่งครับที่มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยมันเป็นกลยุทธ์ที่เราต้องเน้นตั้งรับเป็นหลักอะแบบอันเนี้ย เกจโจมตีเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้รับความเสียหายแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ rune ปณิธานมันเป็น มันจะเป็นประเภทด่านที่เราไปแตะมอนฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยได้ครับมันจะยุ่งยากมากอย่างไอ้ตรงนี้ก็เหมือนกัน ปกติถ้าเจออย่างเงี้ยเราจะเน้นตั้งรับแล้วก็ใช้เป็นทีมแบบ เอ่อใช้เป็นอีกทีมหนึ่งเลยก็คือใช้เป็นแบบ monster ใส่ อี เอ็กซ์ แล้วก็เนเมซิสอะ อย่างเจ้า อย่างเจ้าไลลี่อย่างเงี้ย แล้วก็น่าจะเคยเห็นผ่านๆใน YouTube หรืออะไรอยู่นะฮะ คนที่ไต่หอเขาจะใช้กันก็จะเป็นตระกูลคีตะ จะเป็นคีตะลมกับคีตะแสง ก็คือเป็นทีมที่แบบเน้นยืนแล้วก็ต่อเลือดฝั่งตรงข้ามตาม effect skill ไปเรื่อยๆอ่าเขาก็จะจัดประมาณนี้ ซึ่งบางทีก็ใช้เป็นโบโบนะ แล้วก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆจะมีบางคนใช้เป็นอามิเลียบ้างอะไรเงี้ย ซึ่งไอ้ไอ้ถ้าจะอันนี้ก็คือผมจะไม่ได้นำเสนอในคลิปนี้แล้วกันนะไอ้ทีมประมาณนี้แต่ว่า rune ที่แนะนำก็คือเป็นเนเมซิสนะมันจะได้รับ damage แล้วก็เร่งเกียรติมา มา buff ให้พรรคพวกมา heal ให้พรรคพวกได้ อาริยาก็ใช้ได้นะฮะอันนี้ผม ใส่เป็นสวิปแล้วก็เนเมซิสกันเหรอจริงๆควรจะใส่เป็น อี เอ็กซ์ นะ แต่ว่า rune อี เอ็กซ์ ผมไม่ไหว อ่าบางทีก็มีใช้ตัวนี้ด้วยนะวูบน้ำมันเป็นโล่กันคีใช้ได้เหมือนกัน กับทีมที่มันเน้นตั้งรับแล้วก็ต่อเลือดด้วยคีตานะ แล้วก็ตัวที่มันฮิตๆพอๆกับเจ้าวูบน้ำก็คือเจ้าเมียลม อันนี้ก็คือผมถอดรูนไปใช้อย่างอื่นมา <laughs> เมียลมเนี่ยมันจะมีโล่กันคีแล้วก็โล่เลือดด้วย มันก็เลย combo กับโปรโวกได้ อ่านั่นก็คือแนะนำในเบื้องต้นสั้นๆนะคลิปวิดีโอนี้กันก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณบ้านโตทุกคนที่กำลังจะไต่หอ Hell ด้วยนะฮะ มันประหยัดเวลาจริงๆนะทีมนี้ มั่งไม่รู้ <laughs> ไม่รู้มีประสิทธิภาพหรือเปล่า แต่ว่าก็ยินดีแชร์ครับ แต่ไปแล้วนะครับ